โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินนโรทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่มีคนเข้ามากดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็ดูผลงานที่ผมทำคลิป เผยแพร่พระเครื่องนะครับ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่จะมาชวนคุยเรื่องพระกุอีกครั้งนะครับ ซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ จะพูดว่าไงดี พระกุของหลวงพ่อกวยนะครับ เริ่มมีข้อมูล เริ่มเป็นที่รู้จัก เริ่มที่จะสืบค้น ประวัติ นะครับ ชัดเจนว่าหลวงพ่อกวยท่านทำพระลงกุนะครับ แล้วก็มีมากมายหลายพิมพ์นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยเอามาหนึ่งพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์แหวกม่าน ซึ่งต้องบอกว่า <coughs> เป็นพิมพ์แหวกม่านของท่าน แต่ไม่ใช่พิมพ์นิยมของบรรดาเซียน นะครับ แล้วก็พระลงกุก็จะไม่นิยมหยิบยกขึ้นมา กล่าวหรือว่า <coughs> เล่นหากันให้มันถูกต้อง ก็อาจจะเนื่องด้วยพระกุมีเยอะ จริงๆมีเยอะนะครับ หาไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเยอะมันก็อาจจะกระทบกระเทือนเรื่องราคาของเขา มันจะทำราคาไม่ได้นะครับ แต่ แต่ ผม จะทำคลิป เผยแพร่พระของท่าน เพราะว่า ต้องบอกว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยเนี่ย มีทุกอาชีพ มีทุกวรรณะ การที่จะเล่นหาแต่แหวกม่าน นะครับ องค์ละแพงๆ องค์ละ ไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ ที่ปัจจุบันก็ลองเซิร์ชดูได้ครับ ว่า อันที่เป็นพิมพ์นิยมก็หลักแสน ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาสิ ผมจะถามอย่างนี้ว่า แล้วคนมีตังหลักร้อยหลักพัน มันก็ต้องหมดสิทธิ์สิ หมดสิทธิ์ที่จะ เข้าถึงพระเครื่องของท่านนะครับ ผมทำคลิปไว้เพื่อให้รู้ว่า นี่คือ นี่คือพระของท่าน นี่คือพระลงกุ พุทธคุณเสกดีเหมือนกันครับ กับ กับพิมพ์นิยมนะครับ คนเสกก็คนเดียวกันนะครับ คาถาก็คาถาบทเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ ไม่ได้เสกตามราคา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ศิษยานุศิษย์ที่ ที่อยากจะ มีพระของท่านบูชาอาราธนาขึ้นคอ แต่งบประมาณ มีแค่ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเออมันก็จะ หาได้นะครับหาด้วยด้วยตัวเองผมก็จะมีแนวทางให้คุณได้สะสมด้วย ด้วยตัวคุณเองนะครับด้วยความรู้สายตาคุณเองไม่ต้องไม่ต้องพึ่งพ่อค้าไม่ต้องพึ่งใบเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันนะครับอันนี้คือพระกุนะครับรุ่นรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกวยท่าน เราจะมาดูพระกุกันว่าธรรมชาตินะครับธรรมชาติเนื้อหาที่เราจะดูว่าเป็นพระกุ จริงหรือไม่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะพระกุก็มีทำเลียนแบบ ก็มี มีมากมายหลายฝีมือนะครับ แต่ความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากครับนะครับเรียนฟิสิกส์เรียนเคมีชีวะผมบอกกันเลยยากกว่าเยอะ อันนี้เป็นเป็นความส่วนตัวของผมนะว่า ผมเรียนเรียนวิชาพวกนี้เนี่ยโหยอมรับเลย ดูพระเครื่องง่ายกว่าเยอะโดยเฉพาะพระผงนะครับพระผง เป็นเนื้อที่สำหรับตัวผมแล้วง่ายที่สุด ดูง่ายที่สุด เหรียญสำหรับผม ดูได้ครับแต่มันต้องมีความละเอียดเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีการทำมันมันมันมีความ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่พระผงเนี่ยถึงแม้จะเทคโนโลยีก้าวหน้ายังไง สิ่งที่หลอกไม่ได้ก็คือธรรมชาตินะครับมาเรามาดูกัน ออย่างแรกเลยก็คือธรรมชาติ ครับธรรมชาติในเชิงช่างนะครับ พิมพ์ของท่านไหมธรรมชาติเชิงช่างเป็นยังไงนะครับอันนี้ทำปีประมาณช่วง สองพันห้าร้อย นะครับปี สองพันห้าร้อย บวกลบนะครับตามประวัติก็ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ลงกูสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ ก็อนุมานไว้พระไว้หกสิบปีนะครับ เชิงช่างสมัยก่อนอันนี้ก็คือเป็นพิมพ์ของท่าน แกะอาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับแต่อันนี้เป็นพิมพ์ท่านเองนะครับมันพิมพ์มีมีมีมิติ นะครับมีมิติพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพิมพ์ที่ ท่านให้ลูกศิษย์แกะนะครับมันก็ ไม่ใช่พระถอดพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทิ้งร่องรอยในเชิงช่างก็คือพระ มีรายละเอียดนะครับมีมีซอกแขนมี มีมิตินะครับ เป็นพระ อ่ามาพระอ่าอันนั้นก็จะปีสองพันห้าร้อยก็จะเป็น เป็นกฎ หน้าเดียว นะครับกฎหน้าเดียว ธรรมชาติในพุทธศิลป์ของท่านก็แน่นอนละก็คือเป็นเป็นพระปางมารวิชัยนะครับพระปางมารวิชัย ประทับนั่งนะครับบนฐาน ของชั้นมีเส้นน้ำตกนะครับมีอยู่ในซุ้มรัศมี นะครับ อันนี้จะเป็นรัศมีข้างเม็ดปางมารวิชัยนะครับ ส่วนธรรมชาติในเนื้อหาก็จะเป็น พระผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณ นะครับอันนี้ก็จะพอดูได้ง่ายนะครับเนื้อผงพุทธคุณ นะครับ ต่อไปธรรมชาติในความเก่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดในการพิจารณา แต่ ทุกอย่างก็ต้องมีครบนะครับ มีครบทุกข้อขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับ แต่ การดูกูเก่า เนื้อเก่า ให้ตรงตามอายุมันเป็นเรื่องที่ ที่ควรจะใส่ใจรายละเอียดนะครับ เพราะว่าพระเก๊ฝีมือวันนี้มีเยอะมากนะครับ พระกูของท่านเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มมีราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องทำเพราะว่า <laughs> กำไรมันเยอะ นะ ทีนี้เนี่ยดูธรรมชาติของความเก่า ต้อง ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ความเก่า ผมผมชอบ ยกตัวอย่างนะ เช่นเราดูบ้านเก่านะครับ บ้านเก่าบ้านไม้เก่าๆนะกับบ้านไม้ใหม่นะครับคุณลองนึกภาพในหัวนะ มันมีความแตกต่างกันไหม คนก็เช่นกัน คนแก่คนหนุ่มนะครับ คนยี่สิบ คนอายุห้าสิบหกสิบ มันมีความ ต่างกันไหมทางกายภาพนะครับ มันต้องมีถูกไหมครับ มันต้องมีแน่นอน สิ่งอะไรก็แล้วแต่มันผ่านกาลเวลามา มัน มันเอาชนะไม่ได้ มันเอาชนะเวลาไม่ได้ กฎอันนึงที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ของพระพุทธองค์นะ ก็คือกฎไตรลักษณ์นะครับ เกิดมาตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงแหละ มันเกิดขึ้นมา มันก็มันก็ตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดับไป รายละเอียดในองค์พระเนี่ยมันก็เช่นกันนะครับ โครงสร้างเนี่ยมันก็คือปูนเปลือกหอยผสม ผง ของท่าน อาจจะเป็นผงอิทิเจผงปัทมะอะไรแล้วก็แต่ที่ท่านเรียนจาก วรคังนะครับ เพราะท่านเป็นศิษย์สายวรคัง สูตรการสร้าง ก็คือสูตรสมเด็จโตครับ ไม่หนีจากไหน ไม่หนีจากไม่หนีจากสูตรนี้ เพราะฉะนั้นสูตรการสร้างเช่นเดียวกัน วัตถุดิบ ก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับ ปูนเปลือกหอยนะครับ สมัยก่อนนู้นก็จะเป็นปูน <coughs> ปูนหอยแครงอะเนาะ เปลือกหอยแครง หรือจะหอยอย่างอื่นก็แล้วแต่ที่จะหาได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหอยแครงนะครับ ก็เอามาตำแล้วเผา มีเผาบ้าง ไม่เผาบ้าง มันแล้วแต่ เขาเรียกปูนสุกกับดิบ ปูนสุกก็เผา ปูนดิบก็ไม่ได้เผา นะครับ ปูนสิก ปูนสุกเนี่ยก็คือเผาเพื่อเร่งเวลา มันจะได้เกิดการเซตตัวนะครับ แต่อาจจะ สมัยก่อนเขาอาจจะมาผสมกัน เพราะมันจะเผาทั้งหมดก็ไม่ไหว เสียเวลามากนะครับ มันก็ต้องผสมกับปูนดิบด้วย นะครับ ปูนดิบก็จะ มีการเปลี่ยนแปลง อย่างหนึ่ง ปูนสุกก็อย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูองค์นี้ องค์นี้เนี่ยเป็นลักษณะของส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่ จะเรียกว่าส่วนใหญ่ไหมเดี๋ยวนะเอาส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นปูนดิบซะเยอะนะครับมีการ เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือปูนดิบเนี่ย เวลาผ่านกาลเวลานะครับ ด้วยตัวด้วยตัวของปูนเนี่ยมันเป็นแคลเซียม นะครับ เมื่อผ่านกาลเวลาโดนความร้อนความชื้นนะครับโดนมากๆเข้าร้อนจัดๆอาอาจจะโดนหน้าหนาวอาจจะโดนฝน อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมีน้ำเข้าไปเจือปน มีน้ำเข้ามากระทบแช่น้ำมั่งแช่ความชื้นน้ำมั่งแช่ความชื้นในดินบ้าง มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลง ปูนดิบเนี่ยโดยส่วนใหญ่พอจากผิวเรียบๆแน่นอนละพระใหม่ๆนะคุณเห็นเนี่ยเวลาปั๊มมาใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเรียบตึงเหมือนคุณนึกออกอยู่แล้วแหละ ผมเชื่อฉะนั้น ทีนี้มันผ่านกาลเวลามาปูนก็จะเริ่มขึ้นปูดบวมทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย นะครับมันมีการปูดบวม ผิวพระก็จะเริ่มบวมจะเริ่มปูดจากเม็ดเล็กๆก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูตามซอกพระ อย่างนี้นะครับ มีเม็ด เม็ดการปูดบวมคือเรียกเรียกได้ว่าพอพระเริ่มมีสัก มีอายุสัก ห้าหกสิบ ปียิ่งอยู่ในกลุ่มมันก็ถูกเร่งเวลานะครับมันก็ต้องมีการปูดบวมมีการเปลี่ยนแปลงผิวมันก็จะไม่สวยแล้วครับมันก็จะเริ่ม เป็นสีนู้นสีนี้อย่างเช่นมีสีออก ออกอมเหลืองนะครับเห็นไหมครับสีน้ำมันตังอิ้วเนี่ย คือตัวประสานเนี่ยมันก็ขึ้นมาตาม ขึ้นมาตามผิวขึ้นมาตามจากเนื้อพระขึ้นมาบนผิว แล้วมันก็ถูกเจือปนกับ น้ำนะครับมันก็เกิดการ เกาะ นะครับเกาะอยู่บนผิวพระ มาดู นะครับเห็นไหมครับ ปูดบวมเม็ด เนี่ยคือสิ่งที่มันบอกว่าพระผ่านกาลเวลาอยู่ในกุมานะครับ ด้วยตัวแคลเซียมเนี่ยเวลาขึ้นมาเยอะๆมันก็เกิดเป็นผลึก เดี๋ยวผมให้ดูส่วนที่เป็นมันมันเกิดผลึก นะ บริเวณนี้ ขอบขอบมุมเนี่ยมันจะเป็นเป็นเนื้อที่คือมันเกิดขึ้นมาทับซ้อนกัน ซ้อนกันซ้อนกันจนเป็นเปลือกใหม่เห็นไหมครับ เป็นเปลือกใหม่ ต่อไป มันก็คือสิ่ง สิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับเช่นดินเช่นคราบ อาจจะเป็นคราบสิ่งสกปรกอะไรก็แล้วแต่ที่มากับดินนะครับก็เคลือบ มันก็เกาะติดกับองค์พระ นะครับนี่เห็นไหมครับ ส่วนที่กระเทาะก็มี เนี่ยคราบดินที่มาเกาะกันจนแน่นแน่นแน่นไปหมดนะครับ เกาะเป็นผิวเดียวกับกับองค์พระ นะคุณดู เห็นไหมครับมันมีทั้งคราบดินเข้ามาเกาะ มีคราบสิ่งสกปรก จะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมในนั้นนั่นแหละครับ จะเรียกว่าสกปรกก็ไม่ได้เนาะ ไม่ควร เห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดเกิดขึ้นมาทับซ้อนกัน เกิดทีละเล็กทีละน้อย นะครับ การปูดบวมก็ขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เนี่ยสีที่เป็นพวกตังอิ้วมาอาจจะขึ้นมาตามเนื้อพระ พอสมควร ดูด้านบน มันก็มีทั้งดินมาเกาะ เนี่ยธรรมชาติมันหลากหลายครับ ปูดบวมก็มี นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ปูดบวมมาบวมมาเถอะ ลองดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมันก็คือเป็นตัวบ่งบอก บ่งบอกได้ดีทีเดียวนะครับมันมีส่วนที่กระเทาะร่อนมีส่วนที่ ทับถมกันนะครับคุณเวลาเจอพระ ลงกุไหมอ่ะ คุณลองตะแคงดูบ้างนะครับดูมิติพระพระเรียบตึงไหมถ้าเรียบตึงแสดงว่าพระเป็น คือคาบเนี่ยมันต้องมีสูงต่ำเหมือนเหมือนภูมิประเทศ นะครับมีภูเขา มีความสูงต่ำ ของคาบ ลองดูครับ ดูหลายๆมุมกระแคงพระดูบ้าง นะครับ ดูหลายๆมิติเอียงบ้าง คือเราจะได้ดูคราบฟองไอ้พวกพวกเม็ดปูดบวมเนี่ย คือถ้าเป็นในพระกุเนี่ยเขาก็จะเรียกพระ อ่าไม่ใช่พระ คราบอ่าฟองเต้าหู้นะครับคราบฟองเต้าหู้ ที่มันปูดบวมตามผิวพระ นะครับ ลองตะแคงดูเห็นไหมครับมันก็จะมีสูงมีต่ำเพราะคราบพวกนี้มาทับถมกัน ดินมาเกาะบ้าง นะครับ คือพระกั่วมันมีความหลากหลาย มันมีสิ่งที่มายิ่งยิ่งมีความหลากหลายของ <coughs> ของสิ่งที่มาเกาะบนผิวพระเยอะๆเป็นเรื่องดีนะครับ เราจะได้เห็นธรรมชาติหลายๆอันนะครับเนี่ยครับแคลเซียมที่ปูดบวมทับถมกันมาบวมบวมบวม อ่ะดูดูใต้ก้นนี้เห็นไหมครับ มีทั้ง มีคราบแต่มีดินมาเกาะนะครับรอยปูดบวมน้ำมันตังอิ้วที่ระเหยขึ้นมาบนผิวเนี่ยตรงนี้เห็นเห็นได้ชัดเลยว่าพระเนี่ยมีการลงกุ คำถามว่า บางครั้งเอ้ยกุนี้ไม่แท้อืมคุณลองนึกเอาแล้วกันว่า ถ้าจะแต่งได้ให้สภาพแบบเนี้ย คุณต้องทำยังไงบ้าง คุณต้องแต่งผิวพระ แบบไหนอย่าลืมนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากเนื้อในพระนะครับไม่ได้เกิดจาก ไม่ได้เกิดจากภายนอกสิ่งที่ผมสิ่งที่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าดูการ ดูการปูดบวมของฟองเต้าหู้ นะครับฟองเต้าหู้คือเม็ดที่ปูดบวมมานะครับ แล้วก็ถ้านึกไม่ออกก็ลองไปหาคลิปดูนะครับเวลาที่เขาต้มน้ำเต้าหู้แล้วไอ้ฟองฟองเต้าหู้มันเป็นยังไงนะครับ จะได้จินตนาการได้ถูก <coughs> อย่างอย่างอย่าง ลำดับการเกิดที่ผมบอกว่าน้ำมันตังอิ้วเลยขึ้นมาผิวปูดบวมคือต้องดูว่า มันเกิดจากเนื้อในพระนะครับไม่ได้เกิดจากภายนอกบางคนก็เอาเอาไอ้ก้อนอะไรสักอย่างก็มาแปะแล้วก็แต่งแต่งแต่งให้มันกลมๆนะครับบอกกันเลยมันแต่งไงมันก็ไม่กลมเหมือนเหมือนฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้มันกลมมากกลมกลมแบบธรรมชาติ กลมเลยล่ะด้วยฝีมือมนุษย์จะแต่งยากนะครับ นะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าเกิดเขาจะแต่งพระให้มันได้แบบเนี้ย เขาต้องทำยังไง ยากนะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าตั้งแต่งรายละเอียดเยอะเขาก็ไปแต่งพิมพ์นิยมนะครับ ใช้เวลาแต่งนี่ว่าแต่งหลักแสนนี่ว่าของพระพวกนี้มันแต่งยากเพราะมันต้องใช้ การโกงธรรมชาติซึ่งโกงไม่ได้ ผมบอกกันเลยสิ่งหนึ่งที่ มนุษย์เราโกงไม่ได้ ยังไงก็แล้วแต่ก็โกงไม่ได้คือเวลา พระพวกนี้ผ่านกาลเวลาพระ พระเมื่อการผ่านผ่านกาลเวลามาเนี่ย แน่นอนละมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่ย้อน ย้อนเวลาหรือทำเลียนแบบของที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา ไม่ได้ เราเกิดมาตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมามนุษย์ทำอะไรก็ได้เยอะแยะไปดาวอังคารก็ยังได้เลย นะครับสร้าง ยานอวกาศไปดวงจันทร์ก็ได้ แต่ โกงเวลาไม่ได้ <laughs> ยินดีด้วย นะครับ ก็ สี่อย่างนะครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากนะครับ พระต้องดูให้เก่านะครับ เก่าตรงยุค เช่นเรารู้ว่าพระวันนี้หกสิบปี เราก็ต้องดู ดูพระให้มันสอดคล้องกับอายุ พระกุมา อ้าว พระกุกุ อยู่กุใช่ไหม งั้นธรรมชาติในพระกุควรเป็นยังไงนะครับ ฟัง อย่าเพิ่งเชื่อผม ลองคิดตาม ตั้งคำถาม เฮ้ย มันจริงไหม มันเป็นอย่างนี้จริงไหม ไอ้ฟองเต้าหู้มันเป็นยังไง การที่เราศึกษาพระน่ะ คือการตั้งคำถาม อย่าไปเชื่อ แม้แต่ผมก็อย่าเชื่อ อย่าเชื่อทันที เพราะว่าการเชื่อทันทีมันไม่เกิด มันไม่เกิดปัญญา มันไม่เกิดการวิเคราะห์ มันไม่เกิดการแยกแยะนะครับ มันไม่เกิดการคิดอะไรทั้งสิ้น ก็เชื่อทันทีนะครับ แต่พอเวลาไปเจอพระในสนาม <laughs> ดูไม่เป็น เพราะเราไม่ได้ไม่ได้มีกระบวนการการคิดนะครับ การวิเคราะห์แยกแยะนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ดูหลายๆคนที่เขาพูดถึงพระกุนะครับ แล้วประมวลรวมมาเป็นความคิดของคุณเอง นะครับ ก็ฝากไว้ ครับสำหรับพิมพ์แหวกม่านของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเก็บศึกษา พระของท่านได้อย่างถูกแนวนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเอาพระกุมาขายแต่คราบกุไม่มีเลยนะครับ มีดำๆนู่นนี่นี่หน่อยนะครับ มีละอองขาวๆนะครับ เดี๋ยววันไหนผมมีพระที่ ที่เก๊ด้วยพระกุมาติดมือมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะมามาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าเขาใช้วิธีอะไรในการแต่งกุแต่งจะแต่งยังไงมันก็ <laughs> ธรรมชาตินะครับ มันก็หลอกธรรมชาติไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนได้เก็บพระเครื่องท่าน ผมก็ย้ำเสมอว่าผมอยากให้ทุกคนเก็บพระเครื่องของท่าน ไม่จำเป็นต้องมาซื้อผ้าของผมนะครับ คุณเดินตามสนามหาซื้อก็ได้ หรือซื้อใครที่คุณ คุยด้วยให้ความรู้ด้วยได้ยิ่งดีนะครับ ซื้อหนึ่งองค์ได้ความรู้ด้วย ไม่ใช่แค่ ซื้อซื้อพระมาแล้วก็ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ หรือขายพระก็รู้อย่างเดียวว่าองค์นี้ องค์นี้พันขายพันห้าขายจบแล้วจบกัน ความรู้อะไรไม่มี นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สุดท้ายก็อยากให้ ทุกคน มีความโชคดีนะครับ เพราะว่า เอ่อ อยากให้แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความเจริญ มี อ่าตอนเรียกว่าอะไรอะเศรษฐกิจมันแย่เนาะก็อยากให้ทุกคนรอดพ้นจากวิกฤตนะครับ ครั้งนี้นะครับ พระเครื่องก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณมีกำลังใจในการต่อสู้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผมชัชเมืองจันท์